ที่เวทีกลางงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ นายสุเมธ ธีระนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีออกสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะกรรมการออกรางวัลสลากกาชาดร่วมพิธี สำหรับการออกสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ รางวัลที่ หนึ่ง รถยนต์กระบะปิกอัพโตโยต้ารีโว สี่ ประตู พีรันเนอร์ สองจุดสี่ เอนทรี ได้แก่หมายเลข เจ็ดแปดสองหนึ่งศูนย์ รางวัลที่ สอง รถเก๋งโตโยต้ายาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ต หมายเลขที่ได้คือ สี่สามเจ็ดหนึ่งสี่ ทั้งนี้ผู้ที่ถูกรางวัลขอให้มาติดต่อรับรางวัลภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันเวลาราชการ หากพ้นกำหนดถือว่าสละสิทธิ์ ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สอง แปด
เจ็ดแปด